สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านเลยนะครับผม วันนี้นะครับทางรถยนต์มือสองขอนแก่นของเรานะครับ มีรถกระบะตอนเดียวนะครับ ผมมานำเสนอคุณลูกค้าในวันนี้นะครับ สำหรับคันนี้นะครับเป็น NISSAN NAVARA NP สามร้อย นะครับผมเป็นกระบะตอนเดียวนะครับเป็น single cab สำหรับคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า เทอร์โบนะครับผมตัวนี้เป็นเกียร์ manual หก speed นะครับ สภาพรถคันนี้นะครับเดิมๆเลยน็อตฝากระโปรงไม่ขยับด้านท้ายนะครับไม่มีขยับเลย คันนี้สีเดิมจากโรงงาน ซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับคันนี้ไม่ต้องซ่อมแซมอะไร ซื้อไปพร้อมใช้งานครับ สภาพคันนี้เดิมๆเลย เป็น NISSAN NAVARA NP สามร้อย นะครับเป็นเกียร์ manual หก speed คันนี้นะครับเป็นปี สองพันสิบหก นะครับผม สภาพเดิมๆอย่างนี้หายากนะครับ ใครสนใจนะครับสมาชิกท่านไหนนะครับ กระบะตอนเดียวนะครับผมซื้อสวยคันนี้เลยนะครับผม ตอบโจทย์แน่นอนครับ ฝากระโปรงนะครับ พวกตะเข็บแก้มฝั่งซ้ายฝั่งขวาคานทุกอย่างเดิมหมดทุกอย่างนะครับ การขับเนี่ยครับดีมากนะครับ ผมช่วงล่างแน่นนะครับแอร์เย็น ซื้อไปพร้อมใช้งานนะครับ ผมตัวรถนะครับอยู่จังหวัดขอนแก่น พวกโคมไฟนะครับจะเป็นไฟฮาโลเจนนะครับ ผมเป็นโคมไฟหลอดไส้นะครับ เดิมๆเลยครับ ตรงนี้เดิมๆเลยนะครับ ผม กระจังหน้าครับ ด้านหน้านะครับ เดิมๆไม่มีการเปลี่ยนนะครับ ตรงนี้ไม่มีไฟตัดหมอกให้นะครับ ผม นี่ด้านหน้านะครับ สวยงามนะครับ พวกแก้มฝั่งนี้นะครับ เดิมๆเลย ประตูเดิมๆ ตัวนี้เป็นล้อกระทะนะครับ ผมเรามาดูยางครับ สภาพยางครับผม สภาพยางก็ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย สภาพยางครับยังโอเค พวก ตรงโช้คนะครับผม นี่ โช้คนะครับเดิมๆเลย ไม่มีการตัด แต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี้เป็นยางสัปดาห์ที่ ยี่สิบเก้า ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ผมยางปี สองพันยี่สิบ เลย นี่ครับผม ยางปี สองพันยี่สิบ พวกตรงประตูนะครับ รอยเม็ดอาร์นะครับ เดิมๆเลย นี่ครับผมเป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับ เป็นตัวเทอร์โบ เรามาดูแผงประตูกันครับ แผงประตูยังใหม่ๆนะครับ ผมเป็นกระจกมือหมุนนะครับ นี่เป็นแผงประตูใหม่ๆเลยกระจกมือหมุน พวกตามน็อตนะครับต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูครับ รอยเม็ดอาร์นะครับ เดิมๆจากโรงงานสองฝั่งนี้นะครับ แผงประตูฝั่งซ้ายฝั่งขวาจะเหมือนกัน พวกรอยซิลิโคนครับจะลากยาวนะครับ ผมจะไม่มีการต่อนะครับ ถ้าเกิดมีการต่อดัดแปลงมานะครับ แสดงว่าโดนชนแน่นอนครับผม คันนี้ยังสภาพเดิมๆใหม่ๆนะครับ ครับผม ตรงคานครับ ตรงคานต่างๆนะครับ นี่ครับเดิมๆเลย ได้ดูทีละจุดนะครับ อืมพวกนี้ครับ เดิมๆครับผมเดี๋ยวผมจะให้มาดู หัวน็อตครับ น็อตตรงนี้นะครับไม่มีขยับนะครับ น็อตไม่ขยับเลย นี่สภาพเดิมๆครับผม ดูเบาะครับ เบาะนะครับก็จะมีคราบตามการใช้งานเล็กน้อยนะครับแต่ถือว่าสภาพเบาะนะครับยังใหม่ๆเอี่ยมเลยไม่มีรอยขาดก็มีรอยครับเล็กน้อยนะครับ นี่ เบาะนะครับสวยงามครับผม เบาะสวยงามเลย ด้านท้ายนะครับเดิมๆ ตัวนี้มีที่เหยียบขึ้นให้ด้วยนะครับผม ดูตามนะครับเป็นเชื้อเพลิง ดีเซลนะครับผมตัวนี้มีเชื้อเพลิงดีเซล ยางครับใหม่ๆเลย นะครับล้อแม็กล้อกระทะนะครับพวกชัดส่งชัดซีนะครับ ไม่มีการดัดแปลงนะครับผม ด้านท้ายเดิมๆ NISSAN NAVARA NP สามร้อยนะครับผม นี่มีกันชนท้ายให้ด้วยเดี๋ยวเรามาดูท้ายกันครับ ท้ายเนี่ยเขาบอกเลยว่าสวยงามจริงๆครับ พวกตามน็อตต่างๆนะครับ นี่ครับ พวกตรงตัวน็อตครับผมทุกอย่างนะครับ สภาพ ยังคงเดิมนะครับคันนี้ นี่ครับผม ทุกอย่างจะเดิมๆแต่ผมจะพามาดูส่วนถัดไปกันเลย ต้องกดสักนิดนึง สักครู่นะครับผมรู้สึกว่าต้องปิดตรงนี้ก่อนนะครับ โอเคเรียบร้อยครับผม รู้สึกว่าปิดฝั่งนั้นก่อนด้านท้ายนะครับตรงนี้นะครับมีรอยขีดข่วนนะครับ มีรอยขีดข่วนนะครับเล็กๆน้อยๆตรงนี้นะครับผม นี่พวกนี้นะครับใช้ส่วนคัสซีเดิมๆด้านในนะครับสวยงามครับผม เรามาดู แผงประตูกันนะครับฝั่งนี้ แผงประตูนะครับฝั่งนี้ครับสวยงามเช่นเดียวกันนะครับไม่มีรอยแตกหักเลยรอยเม็ดอาร์คเดิมๆ นะครับผม แผงประตูไม่มีการชนแน่นอนครับ พวกสติกเกอร์นะครับ บอกลมยางอะไรมีหมด ตรงนี้ เบาะสวยนะครับไม่มีรอยขาดรอยย่นเลยสภาพใช้งานโอเค เอามาดูเลขไมล์กันครับ เรามาสตาร์ทเครื่องกัน เลขไมล์อยู่ที่หนึ่งแสนเก้าหมื่นกว่าโลนะครับผม สภาพครับแอร์เย็นฉ่ำแน่นอนครับ นี่แอร์เย็นฉ่ำเลยขอเปิดแอร์สักครู่นะครับอาจจะมีเสียงลมเข้านะครับตอนนี้ร้อนมากเลยนะครับผม นะครับตัวเลขไมล์นะครับอยู่ที่หนึ่งแสนเก้าหมื่นกว่าโลนะครับผม พวกแอร์นะครับเย็นฉ่ำแน่นอน ตัวเปิดนะครับตรงนี้ด้านตรงนี้นะครับจะเป็นเปิดฝากระโปรงด้านหน้านะครับผม เปิดฝากระโปรงด้านหน้า ครับผมตามตรงนี้นะครับจะมีในส่วนของตัวเล่น ซี ดี ครับรองรับ ซี ดี นี่ฟังเพลงนะครับผมตัวนี้ฟังได้แน่นอนครับผมแต่ว่า จะติดลิขสิทธิ์ทาง YouTube นะครับขอไม่เปิดนะครับผม นี่ถ้าเครื่องเสียงพังนะครับเราเรารับประกันให้นะครับผมตัวนี้ชัดเจนแน่นอน พวกแอร์นะครับเย็นแน่นอน ตัวนี้มีที่เสียบ ยู เอส บี ด้วยนะครับผมที่เสียบสายชาร์จเต้าเสียบต่างๆนะครับ วางขวดน้ำแก้วน้ำนะครับมีทั้งสองฝั่งเลยฝั่งทางแผงประตูตรงนี้ก็มีเช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์หกสปีดนะครับผมนี่เป็นเกียร์หกสปีดครับ เบรกมืออยู่ตรงนี้นะครับผมสภาพเบาะโอเคเพดานด้านบนนะครับ เพดานด้านบนสวยงามครับผม เพดานไม่มีรอยขีดข่วนอะไรเลยไฟติดปกติทุกอย่างรับประกันได้แน่นอน นี่ครับผม กันความร้อนนะครับ เรามาดูห้องเครื่องกันครับผม ห้องเครื่องนี่เขาบอกว่าเดิมๆแน่นอนครับ เรามาดูห้องเครื่องกันครับ โอเคผมมาดูห้องเครื่องกันครับผม เดี๋ยวเรามาดู ตามมุมต่างๆนะครับผมมาดูคันฝั่งซ้ายนะครับ ตรงหัวน็อตนะครับเดิมๆเลย น็อตเดิมๆไม่มีขยับนะครับ น็อตเดิมๆจากโรงงานนะครับแต่ละชิ้นนะครับเดิมๆ พวกคานแก้มสายฝั่งซ้ายนะครับฝั่งขวาเหมือนกัน ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับผมเป็นเทอร์โบ เรามาดู อ่าฝากระโปรงนะครับ สติ๊กเกอร์นะครับอยู่ครบตามรอยเม็ดอาร์นะครับเดิมๆ ครับผม เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องนะครับผมให้ดูทีละ ดูให้ช้านะครับวางฟังเสียงเครื่องด้วย ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับคัน NISSAN NAVARA นะครับ NP สามร้อย นะครับผมคันนี้เป็นปี สองพันสิบหก นะครับ ใครสนใจนะครับ โทรสอบถามราคาได้เลยนะครับผม เดี๋ยวข้อมูลราคาก็จะทิ้งให้ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับผม ราคาคันนี้นะครับผมสอบถามมาด้านล่างนะครับ คลิปนี้ทิ้งราคาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ใครสนใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ